สวัสดีค่ะพาพี่น้องไปเอาบักม่วงอีกก่อน น้ำดอกไม้ เทิงลมเทิงฝนมาจะเอาน้ำดอกไม้นี่นะลงนะพี่น้อง เอาอยู่บ่เนี่ย อ่ะแก่บ่แก่ก็ลงรถอย่างย่อยยับจังอยู่ มันแก่เบิดแล้วล่ะ เอาน้ำดอกไม้กันพี่น้อง เอาน้ำดอกไม้ไปลงลงไปก่อนลงก่อน น้ำดอกไม้ลงกันพี่น้อง แก่บ่แก่ก็เอาลงซะ เอา แก่เบิดแล้วแต่มันสิแตกแล้วนี่นะ น่ะเป็นว่าสุกข้านต้นแล้วพุ่นน่ะพี่น้อง น่ะ มันจ่อเบิดแล้ว ไว้นอกกัน คอกหมาคอกหมา ต้นต้นสูงๆคุณพี่น้อง หาเบิ่งในคุก็ได้เนาะ แตกแล้วก็มี อ่ะ แล้วแก่บ่แก่ก็เอาลงรถละ เดี๋ยวลมมาสิลงเบิดเลยเด้นี่นะ อ่ะ น้ำดอกไม้ อ่ะ อืมแก่หลายแล้วล่ะพี่น้อง แก่เบิดแล้วล่ะ มันจะร่วงหล่นนั่นแหละ สอง กินบ่ทันก็เอาไปโลด อ่ะ เต็มคู่ละบึดเดียวหนึ่ง เต็มคุแล้ว ดีกว่าล่มมา ดากซอดแล้วก็มีตัวนี้นะนี่ต้นนี้หน่วยนี่ดากซอดแล้วพี่น้องนั่นน่ะ น่ะบ่ลงบ่ได้ดิเนี่ย ไม่ดูไม่ได้ ของราคาแพง เราต้องมาดูน้ำดอกไม้ก่อน อืม หัวแตกหัวหยะเบิดละ โอ้ แก่พี่น้อง แล้วตัวน้อยนี่ให้เบิ้ง นั่น แตกหญ้าเบิดละพุ่นน่ะ เป็นจังได ขอบคุณที่รับชมคลิปจ้า